ฉี่บ่อย ฉี่ไม่พุ่ง ฉี่ขัด หลายๆอย่างตามมา แต่ก่อนเนี่ยวิ่งออกกำลังกายได้ แต่พออาการเริ่มหนักขึ้น วิ่งไม่ได้เลย มีอาการปวดมาก ปวดเอว บางทีปวดเอว ปวดถึงท้องน้อยผมก็เริ่มกินเลย เริ่มเปิด กินไปเรื่อยๆ วันละซองสองซองเนี่ย อาการที่เราเป็นต่อมลูกหมากโต รู้สึกได้เลยว่าเบาขึ้น ในส่วนที่ปวดร้าวตามสะโพก หรือบางทีปวดตามท้องน้อย หรือบางทีฉี่บ่อย กลางคืนที่ฉี่ก็ลดลง ฉี่ก็แต่ก่อนนี่ขุ่นเลยนะ ขุ่น แล้วก็บางทีนี่เหลืองมากเลย แต่ตอนนี้ใส แล้วก็ฉี่พุ่งดีมากเลย ดีขึ้นตามลำดับ กระปรี้กระเปร่ากระฉับกระสุขภาพแข็งแรง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะที่จบลงไปแล้วเมื่อสักครู่ค่ะต้องบอกว่านั่นเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะที่วันนี้เราหยิบยกให้กับทุกท่านได้รับชมกันค่ะจริงๆแล้วนะคะก็มีหลายท่านมากนะคะที่ดื่มแล้วประทับใจนะคะกับในส่วนของเจ้ากล่องสีน้ำตาลตัวนี้นะคะตัวกล่องสีน้ำตาลตัวนี้ค่ะชื่อว่าด็อปปิโอนะคะเป็นสมุนไพรสกัดค่ะนะคะสะดวกง่ายชงดื่มค่ะนะคะต้องบอกว่าสมุนไพรตัวนี้นะคะเราผสมกาแฟเข้าไปด้วยนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้ดื่มได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะนะคะแล้วใครที่กำลังกังวลนะคะว่าจะดื่มกาแฟได้ไหมหรือว่าจะดื่มสมุนไพรตัวนี้ได้ไหมบีบหัวใจหรือเปล่านะคะจอยต้องบอกว่าตรงนี้ค่ะสบายใจได้เลยนะคะไม่บีบหัวใจแล้วก็ใจไม่สั่นค่ะนะคะลักษณะหน้าตาของซองนะคะก็จะเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะสะดวกแล้วก็ชงง่ายมากๆค่ะผสมกับน้ำร้อนที่ท่านดื่มทุกวันนะคะน้ำปริมาณน้ำก็แล้วแต่ที่ท่านชอบค่ะชงดื่มเพียงแค่วันละ1ครั้งทุกๆวันเป็นเวลาต่อเนื่องเท่านั้นนะคะง่ายๆค่ะนะคะแล้วก็ใน1กล่องนะคะก็จะบรรจุไปด้วยทั้งหมด10ซองด้วยกันใครที่มีอาการแบบข้างต้นนะคะจอยก็อยากแนะนำเลยค่ะกับอีกหนึ่งทางเลือกนะคะง่ายๆกับสมุนไพรด็อปปิโอตัวนี้ค่ะราคาก็ย่อมเยามากๆค่ะตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะเหลือเพียงแค่กล่องละ390 บาทค่ะโปรโมชั่น3กล่อง 1,100 บาทนะคะเพราะฉะนั้นค่ะจอยอยากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่มีอาการแบบที่ข้างต้นเป็นแล้วก็ใครที่ลังเลนะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมกับเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้นะคะยินดีให้คำแนะนำค่ะ